มาซ่อมมึงลูกหลานเขาผิดกัน
โอ้ยเฮ็ดนี่
เออเขาอีเกต
เอา
ผิดกับผัว
ก็คือบ่เข้าไปในเฮือนคือมานั่งอยู่นอกพี่
ซ่อมมึงไง
เอา เจ้ามาชอบเบิ่งเขา
เออ
เอามาชอบเบิ่งอีหยังเขาผิดกันแท้ที่สิเขาไปเว้าไปคุยนำเขา
เฮ้ยมันเข้าไปบ่ได้ในเรื่องผัวผัวเมียเมียเฮ้ยบ่ให้ไปยุ่งได้
อือ เอา
เออมัน
มายุ่งเจ้าก็คือมามานั่งบ่หาเบิ่งกัน
โอ้ยมันว่ามันนั่นสิแก้ผ้าเออมันด่าผัวมันมัน
โอ้ยเมีย
สองสามมื้อแล้วมันว่ามันสิแก้ศีลว่าซั่น
เมียมันนั่น
เออ
โอ้ยแต่อยู่ในบ้านมันก็จังซี่ล่ะมันเว้าประจำ ผิดกันยามใดมันก็สิแก้ผ้าให้คนเบิ่ง
พอมาซ่อมมึงนี่ล่ะสองสามมื้อแล้ว กล้วยก็บ่ได้ไปเลี้ยง
เอาผู้ใดไปเลี้ยงควายให้เจ้าสัตว์
มันเขาจ้างบากันเชียงน้อยมันไปเลี้ยงให้
จ้างเด็กน้อยเลี้ยง
เออ
โอ้ยควายก็จ้างเด็กน้อยเลี้ยง ใจเอาคักเนาะ
เอาก็ เว้ยมันว่ามันสิแก้แต่สองสามมื้อผู้ใด เกิดข่อยบ่มาเกิดมันแก้กูข่อยก็เสียโอกาสแล้วเนาะ
ว่าย่านพลาดโอกาส
เออ
เขาก็ห่อมากินติ
โอ้ยย่านเคิกเนาะ เออก็ข้านเมื่อแต่เนี่ยห่อมานำนั่นน่ะมันจังบ่ได้
โอ้ย
เที่ยวย่างไปย่างมา
โอ้ยคือต่อคักปานนั่นตัวนี้
โอ้ยห่อน้ำบ่แล้วมากินหั่น
โอ้ยเอาเอา ให้ได้เห็นเด้อให้ได้เบิ่ง <laughs> ข้อยสิไปก่อน